หลายคนก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทอดกฐินทำไม ทำไมจะต้องอยู่ในช่วงออกพรรษานะครับ เดือนเดียวด้วยนะ แล้วก็เวลาอื่นก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะฮะ บางครั้งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่เข้าใจนะฮะ แล้วก็จะปฏิเสธกับมัน ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่ที่วัดนครหลวง เป็นเทศกาลทอดกฐินในช่วงออกพรรษานะครับ หลาย ๆ อย่างหรือประวัติอันโบราณที่มีกันมายาวนานเนี่ย บางครั้งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่เข้าใจนะฮะ แล้วก็จะปฏิเสธกับมัน การทอดกฐินเนี่ยจริง ๆ แล้วเริ่มมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วละครับ ตอนนั้นเนี่ยมีพระสงฆ์จากเมืองปาวานะที่อินเดียนะครับ ทุกคนจะต้อง imagine ก่อน จินตนาการก่อนว่าจริง ๆ แล้วศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้เกิดที่เมืองไทยเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยประเทศอินเดียก็เรียกว่ากันดารมาก ๆ เลย ณ ตอนนั้นเนี่ยมีพระสงฆ์อยู่ 30 รูปนะจากเมืองปาวาเนี่ยต้องการเดินทางไปนมัสการพระพุทธเจ้า ที่วัดพระเชตวันที่เมืองสาวัตถีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเดินทางมา ไม่ทันถึงก็อีกระยะทางประมาณนึงเลยล่ะ โดยการเดินเท้าด้วยนะไม่ได้มีเครื่องทุ่นแรงเหมือนสมัยนี้นะ เลยไม่ทันก็เลยไม่ทันเวลา เพราะว่าพระพุทธเจ้ากำหนดให้เมื่อถึงเวลาเข้าพรรษาแล้วอ่ะจะต้องจำวัดห้ามเดินทางออกนอกสถานที่ที่ตัวเองจำวัดอยู่ ดังนั้นเนี่ยพระ ในอดีต 30 รูปนั้นก็จึงจะต้องหยุดจำพรรษาอยู่ ณ จุดนั้นเนี่ยเป็นเวลาถึง 3 เดือนนะครับ คิดดูสิครับว่าแต่ก่อนเนี่ยกฎระเบียบของการบวชเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเนี่ยเคยบวชที่อินเดียมาแล้วนะครับ แล้วก็เคยไปสัมผัสวิถีชีวิตของประเทศอินเดียมาแล้ว แล้วก็ดูภูมิประเทศของอินเดีย ภูมิอากาศของอินเดียเนี่ย รู้เลยว่าค่อนข้างที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันขนาดไหนนะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยเมื่อพระ30 รูปนั้นเนี่ยจำวัดเนี่ยแล้วมีกฎว่าในการครองจีวรเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีแค่ชุดเดียวเท่านั้นเนี่ยฮะ ลองคิดสภาพนะครับอยู่ทั้ง 3 เดือนกับจีวรชุดเดียวเนี่ย สภาพก็คือจะเปอะดินเปอะโคลน แล้วก็ซักล้างก็ไม่ค่อยสะดวกนะฮะก็เรียกว่าสภาพสะบักสะบอมนั่นเองนะแต่ด้วยความศรัทธาอย่างยิ่งเนี่ย พระ30รูปนั้นเนี่ยก็เมื่อถึงเวลาออกพรรษาแล้วเนี่ยก็เดินทางมาจนถึงวัดพระเชตวันจนได้นะครับ ก็นมัสการพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เห็นแล้วก็รู้สึก เมตตาสงสารนะครับว่าโอ้ในขณะที่นักบวชของเราเนี่ยจะต้องบำเพ็ญเพียรในอย่างหนักเนี่ยแต่ว่า ก็ต้องต่อสู้กับความ ไม่สบายเลยต่างๆนานา ซึ่งเรียกว่าไม่อยู่ในทางสายกลางนะพระพุทธเจ้าตอนนั้นเนี่ยก็ เขาเรียกว่าปฏิบัติทุกขกิริยามาแล้วนะก็เข้าใจดีในเรื่องทางสายกลาง จึงได้ บัญญัติแล้วก็กำหนดไว้ได้ว่าพระสงฆ์ที่จำพรรษาครบ 3 เดือนแล้วเนี่ยสามารถที่จะได้รับ พระไตรจีวรนะครับแล้วก็เครื่องอัฐบริขารเนี่ยในช่วงหลังจากออกพรรษาไปแล้วไม่เกิน1เดือนนี้ได้เนื่องจากเป็นการเรียกว่าต่อยอดหรือสนับสนุนในการบำเพ็ญแล้วก็การปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือเกิดเป็นประเพณีทอดกฐินขึ้นนะฮะ ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อเราเข้าใจละทำไมทอดกฐินถึงจะต้องเป็นประเพณีแบบนี้เมื่อเราสืบทอดศาสนากันมาเนี่ยจากอินเดียก็สืบทอดมาจนถึงเมืองไทยเนี่ยนะครับการทอดกฐินเนี่ยก็ยังคงอยู่ในรูปแบบเดิมแต่ได้เปลี่ยนแปลงไปตาม ลักษณะวัฒนธรรมของเรานะครับถ้าจะเรียกได้ว่าการทอดกฐินเนี่ยเราแบ่งออกไปเป็น สามส่วนอย่างง่ายๆก็แล้วกันนะครับในเรื่องของการทอดกฐินก็จะมีอย่างเช่น ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าจุลกฐินจุลกฐินเนี่ยจะเป็นกฐินที่ชุมชนชาวเหนือโดยเฉพาะชาวเหนือเนี่ยหรือว่าชาวทางภาคอีสานเนี่ยจะมีการทอผ้านะเป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยในการออกพรรษาเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกจุลกฐินคือการทอผ้านะตั้งแต่การเก็บฝ้ายนะครับการทอผ้านะครับการย้อมผ้านะมาจนถึงการทอให้เป็นผืนให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับแล้วนำผ้านั้นเนี่ยนำมาถวายพระนะฮะให้จบสิ้นภายในคืนเดียวเลยในวันเดียวเอามาถวายพระเป็นเขาเรียกอุบายในการเรียกความตั้งใจหรือว่าความศรัทธาของ ประชาชนหรือว่าหมู่มวลพุทธศาสนิกชนเนี่ยให้มาร่วมแรงร่วมใจกันนะในการทำกฐินนั้นนะฮะคิดดูสิครับในการทำผ้าผืนหนึ่งเริ่มจากฝ้ายเลยอ่ะเป็นต้นฝ้ายเด็ดมาแล้วเอามาทำจนเสร็จต้องได้รับความตั้งใจขนาดไหนนะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกอุบายในการรักษาวัฒนธรรมเอาไว้นะฮะอันนี้คือเรียกว่าจุลกฐินครับส่วนกฐินที่ได้รับความเคารพแล้วก็เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายเลยนะครับเขาเรียกกฐินของพระมหากษัตริย์นะหรือว่ากฐินพระราชทานนั่นเองเนี่ยเราจะเห็นจากพิธีอันยิ่งใหญ่ที่เพิ่งผ่านมานี่เองนะฮะประเพณี กฐินหลวงเสด็จโดยทางเรือนะหรือพยุหยาตราทางชลมารคนะครับที่เราได้เห็นในภาพข่าวแล้วเนี่ยซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของคนไทยนะครับได้อย่างยิ่งใหญ่มากๆนะครับในกฐินพระราชทานเนี่ยในวัดในเมืองไทยเนี่ยก็จะได้รับกฐินพระราชทานอยู่ที่16วัดนะครับที่กรุงเทพรู้สึกว่าจะ12นะฮะต่างจังหวัดอีก4วัดซึ่งเป็นวัดสำคัญสำคัญทั้งสิ้นเลยนะครับกฐินอันที่3ก็คือกฐินของพวกเรานี่แหละครับเรียกว่ากฐินราษฎร์นะครับอย่างภาพที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการแห่เครื่องอัฐบริขารต่างๆนะครับรวมทั้งพระไตรจีวรด้วยเนี่ยเป็นการนำอดีตที่ผมได้คุยมาได้ในอดีตที่เกิดขึ้นที่อินเดียเนี่ยนำมาเข้ากับวัฒนธรรมไทยก็คือการ อัญเชิญพระผ้าไตรนะครับจีวรต่างๆแล้วก็เครื่องอัฐบริขารต่างๆเนี่ย เอาเข้าวัดนะแล้วก็ทุกคนก็จะมาร่วมใจกันในวันออกพรรษานี้นะครับทำบุญใส่บาตรโดยการออกโรงทานก็มีนะฮะใครมีงบเท่าไหร่ทุนทรัพย์เท่าไหร่ก็เอาตามศรัทธาเลยนะครับมาช่วยกันนะในการทำบุญตรงนี้อันนี้เป็นภาพของการจรรโลงพระพุทธศาสนาแล้วก็การทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแบบวิถีไทยนะครับซึ่งเรารู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็ งานในวันนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน บริเวณวัดเนี่ยจะมาจากความศรัทธาของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เมื่อเห็นแล้วเนี่ยอาจจะเขาเรียกห่างไกลตัวนะครับโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ตอนนี้ก็ใกล้ตัวมากๆนะก็อยากจะบอกเลยว่า อย่าลืมสิ่งที่เป็นรากเหง้าของเรานะครับต้นไม้ใหญ่จะเติบโตและมั่นคงได้ก็มาจากรากที่แข็งแรงนะครับสำหรับรากฐานแล้วก็วัฒนธรรมของเราเนี่ยนะครับสามารถต่อยอดได้อย่างไรนะครับโดยเฉพาะการเริ่มสร้างแบรนด์เนี่ยหากคุณไม่ได้เริ่มจากความภาคภูมิใจในตัวเองภาคภูมิใจในความเป็นตัวคุณนะฮะ คุณจะไม่สามารถที่จะค้นพบตัวตนและการสร้างแบรนด์ที่เข้มแข็งได้นะครับคุณอาจจะสร้างแบรนด์หนึ่งขึ้นมาได้ดูดีดูสวยแต่ไม่มี รากฐานที่แข็งแรงไม่มีความชัดเจนในตัวตนของคุณนะฮะดังนั้นเนี่ยคุณก็เหมือนกับการสร้างแบรนด์ก๊อปปี้ขึ้นมาแบรนด์หนึ่งนะครับอยู่ไม่นานก็อาจจะต้องตายลงไปนะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยในเรื่องของการคิดในเรื่องของวัฒนธรรมไทยหรือว่าประวัติศาสตร์ของเรานะครับโดยการได้ออกมาร่วมงานต่างๆเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้หยิบหรือว่าไม่ได้สังเกต สิ่งเหล่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเรานะครับอบอวลรอบข้างไปด้วยสิ่งที่มีค่านะครับขอให้คุณได้เห็นคุณค่าสิ่งเหล่านั้นนะครับแล้วย้อนกลับมาเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองครับ หลายคนอยากสร้างแบรนด์ fashion แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง อยากประสบความสำเร็จแต่ไม่มีเงินลงทุน มาหาเราสิครับ ไม่ต้องเปิดบิล ไม่ต้องสต็อกของ เรามีโรงงานผลิตจริง เราเป็นผู้ผลิตสื่อออนไลน์ครบวงจร เรามีสินค้าจริงและผลิตจริงให้คุณได้เห็นเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีกับทุกคนที่มีใจรักและมีความตั้งใจในการสร้างแบรนด์ fashion นะครับติดต่อเราเข้ามาครับที่รามคำแหง 122 นะครับจะเข้ามาเองด้วยตัวเองหรือติดต่อทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ก็ได้นะครับพวกเราพร้อมที่จะให้ความรู้แล้วก็วิธีการในการเริ่มที่คุณจะมีความมั่นใจในการสร้างแบรนด์ของคุณครับ